พียงแค่การมีความเคารพจะกลายเป็นหนึ่งในมงคลสูงสุดชีวิตได้อย่างไร ในพระพุทธศาสนาการมีความเคารพหรือคารวะไม่ใช่แค่การก้มกราบด้วยกาย แต่เป็นคุณธรรมที่ทำให้ใจน้อมลง ยอมรับในคุณของผู้อื่น และเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้สิ่งที่สูงกว่า ครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาล พระอานนท์พุทธอุปถากของพระพุทธเจ้า แม้ท่านจะเป็นพระผู้ใหญ่ แต่ยังมีความเคารพอย่างลึกซึ้งต่อพระศาสดา และต่อพระธรรมเสมอ ท่านนั่งฟังอย่างสงบ ไม่เคยคิดว่าตนรู้แล้ว หรือสูงส่งกว่าใคร จึงเป็นผู้ที่ได้เรียนรู้พระธรรมมากที่สุดในบรรดาสาวก อีกตัวอย่างหนึ่งคือ พระโมคคัลลานะและพระสารีบุตร แม้ทั้งคู่จะเป็นพระอัครสาวกผู้มีฤทธิ์มากและปัญญาเลิศ แต่ยังเคารพกันและกัน พระสารีบุตรเคารพพระโมคคัลลานะในด้านฤทธิ์ พระโมคคัลลานะก็เคารพพระสารีบุตรในด้านปัญญา ทั้งคู่ไม่เคยถือว่าตนดีกว่า แต่กลับน้อมลงต่อกันอยู่เสมอ จึงทำให้หมู่สงฆ์เกิดความร่มเย็นไม่แตกแยก พระพุทธองค์ยังตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ความไม่เคารพ ความไม่ยำเกรง เป็นเหตุให้ธรรมะเสื่อมสูญ หมายความว่าหากขาดความเคารพ แม้สิ่งดีงามก็ไม่อาจเจริญงอกงามได้ ดังนั้น ความเคารพในพระพุทธศาสนาไม่ใช่เพียงเคารพพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงการเคารพในครูบาอาจารย์ ผู้มีอายุ ผู้รู้ ผู้มีคุณธรรม และแม้กระทั่งเคารพในศีล ในกฎแห่งกรรม และในธรรมดาของชีวิต เพราะคนที่รู้จักความเคารพ ย่อมไม่หลงตน ไม่ปิดกั้นตัวเอง และพร้อมจะก้าวสู่ความเจริญก้าวหน้าอยู่เสมอ ดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้ใดมีความเคารพ ผู้นั้นย่อมเข้าถึงธรรม แล้ววันนี้คุณเคารพสิ่งใดในชีวิตของคุณอยู่หรือไม่ สาธุ